สวัสดีจ้า ส่งของเรียบร้อยไปรษณีย์ บริการทั่วไทยนะคะ กาแฟอร่อย กาแฟรีดิวอร่อยกินแล้วไม่ง่วง ถ้าง่วงๆกินไปเลย2 ซอง หน้าอะไรเนี่ย หน้าร้อนเลยหน้าหนาว อย่าบอกนะว่าหน้าหนาว โอ้ยแดดเธอร้อนมากเลยกี่โมง ยังไม่16 นาฬิกาเลย ร้อน ร้อนจริงๆ ไม่มีวันไหนที่ติดเลยประชาอุทิศ ติดตลอด <laughs> ตลอดตลอดตลอด รถเยอะจริงๆ โฟมล้างหน้าไฮยาตัวใหม่ ฟองนุ่มใช้ดีนะคะ แดดร้อนๆอย่างนี้ต้องใช้ กันแดด SPF 50 PA บวกๆไปเลย หน้าจะได้ใส โอ้ยวันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามานะเนี่ย ดูปากสีซีดมาก คุณแม่ไม่ได้แต่งหน้ามานะคะ เหมือนจะไม่พอกาแฟเอา เดี๋ยวเข้าไม่ได้อีก มัวที่คุยเพลิน เฮ้ยไม่ให้เราเข้าอีกเฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ให้เราเข้าคะ ขอเข้าหน่อยได้ไหม ดูซิจะให้เข้าไหม โอเค ขอบคุณนะคะ คันนี้แหละ คันนี้แหละจะได้เข้าไหม มอไซค์ เธอฉันจะเข้า อีฉันเข้าไม่ได้ ขับรถในกรุงเทพต้อง ไวทุกอย่าง หูไวตาไวตีนไว ปากไวด้วย <laughs> ไม่ใช่ จะหนาวไหมกทมจะหนาวไหมวันเนี้ย วันนี้อยู่ที่ประชาอุทิศนะคะ เหมือนจะว่างเลย แต่ไม่ว่าง เหมือนจะว่างเลยนะคะคุณแม่ แต่คุณแม่ไม่ว่าง มีของมาลงอยู่หน้าบ้าน3ลังปากเกร็ด ของลูกสาวทั้งนั้น ถ้าไม่อยู่ก็วางไว้หน้าบ้านเลยนะคะ ไปรษณีย์ที่รักกับ พี่แฟก <laughs> แล้วนางให้เบอร์เราไว้ เราก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้าน ไอ้ยะ ไฟอะไรเนี่ยต้องวิ่งเหมือนไฟเขียวเลย ไฟแดง ไฟแดงห้ามแซงคิดถึงทุกคนนะคะไม่ได้ทำ คือมันมีภารกิจบางอย่างมันก็ ทำไม่ได้คลิปบางที อารมณ์บ้างอะไรบ้างสถานที่บ้าง ง่วงนอนบ้าง <laughs> บางทีก็ง่วง เวลาง่วงก็ไม่อยากทำคลิปนะ มันห่างหายมานานก็คิดถึงกันนะคะ ก็คิดถึงกันนะคะ ทำเพื่อ ไม่ให้เราคิดถึงกัน รู้สึกหมวก ลืมไว้บ้านนู้นบ้างบ้านนี้บ้าง ติดนานแท้ แดดแบบนี้กลัวเลยอ่ะไม่ค่อยยากออก กลัวดำ ยิ่งอายุเยอะเจอแดดเยอะ ดำหมด ผิวเป็นฝ้าเป็นกระ ไปแล้ว ไม่ชอบเลยเสียงแบบเนี้ย